ดร.อั้มอธิชาติและดร.จ๋าณัฐฐาวีรนุชสองกูรูด้านสุขภาพร่วมขึ้นเวทีงาน Roadshow Good Health Great Heart ชวนคนไทยตระหนักปัญหาน้ำตาลเกินและโรคเบาหวานที่มีผู้ป่วยกว่า 5 ล้านคนในประเทศ ดร.อั้มย้ำความหวานต้องพอดี พร้อมแชร์ความรู้จากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญและแนะนำการดูแลตัวเองเพื่อป้องกันโรคเรื้อรัง พร้อมพูดถึงนวัตกรรมการดูแลน้ำตาล S Balance จากสมุนไพรไทย ด้านดร.จ๋าชี้การดูแลสุขภาพไม่ใช่การอดอาหารแต่คือการ balance เลือกคาร์โบไฮเดรตที่ดีและออกกำลังกายสม่ำเสมอเพื่อสร้างสุขภาพดีอย่างยั่งยืน ซึ่งในวันที่ 14 พฤศจิกายน เป็นวันเบาหวานโลก ทางดร.อั้มเตรียมร่วมแชร์ประสบการณ์ในงาน Be Sweet Be Well ที่โรงพยาบาลทหารผ่านศึกเพื่อรณรงค์ให้คนไทยหันมาดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้ค่ะ
ก็จริงๆวันนี้เป็นวันเบาหวานโลกนะครับต้องบอกว่า เราอยากมาให้ข้อมูลแล้วกันในฐานะที่ดูแลสุขภาพมาว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเราเองก็เคยมีปัญหาในการดูแลสุขภาพสุดท้ายก็หาว่าจริงๆแล้วต้นตอของโรคต่างๆที่เราควรต้องระวังคืออะไรบ้างใช่ไหมครับแล้วก็เราดูแลทั้งตัวเองได้เราสามารถดูแลทั้งคนในครอบครัวได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ เรื่องของน้ำตาลเกินหรือเบาหวานเนี่ยมันเป็นเรื่องของโรคที่เป็นอันดับต้นๆของโลกเลยก็ว่าได้ในทุกวันนี้ครับ
วันนี้จ๋าได้ข้อมูลความรู้ชุดใหม่อีกเยอะเลยนะคะ ไม่ว่าจะมีหลาย ๆ เรื่องที่แบบอาจจะไม่ได้รู้จริง ๆ มาก่อน แล้วก็มารู้ในวันนี้ แล้วก็สำหรับเรื่องของการดูแลตัวเองเมื่อกี้จำคำคุณหมอมาเลยอะที่บอกว่ามี
อืม
SEX ก็คือ
อา
EX นี่คือ exercise
ครับ
แล้วก็ S เนี่ยมี sweet sleep stress อีก S หนึ่งอะไรนะ
ชีวิต อา
<laughs> อ่ะเอาเป็นว่าเราก็จะมีทริคในการดูแลตัวเองเยอะขึ้นส่วนของจ๋าที่ทำอยู่เป็นประจำอยู่แล้วก็คือเรื่องของการออกกำลัง
<laughs>
แล้วก็เรื่องของการลดความเครียด แล้วก็เรื่องของการนอนให้ดี แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของการคุมอาหารคุมน้ำตาลอย่างที่คุณอ้ำบอกเมื่อกี้นี้อะค่ะ
คือต้องบอกว่าไม่ใช่คนเป็นเยอะเหมือนกันเยอะมากๆนะครับเยอะมากๆทั่วโลกมีประมาณ589ล้านคน 11%ของประชากรโลกของคนไทยเนี่ยตอนนี้ณปัจจุบันก็คือมีประมาณ6ล้านคน <coughs> 10%นะครับแล้วสิ่งที่สำคัญที่น่ากลัวคือว่าหลายคนเป็นเบาหวานแต่ไม่รู้ตัว อีกประมาณสัก30%ได้แล้วก็มันใกล้ตัวเรามากๆแล้วก็มันไม่ใช่แค่ว่าเอ๊ะฉันเป็นเบาหวานแล้วตรวจพบเจอ คุณหมอบอกว่าเป็นภัยเงียบ มันจะมาจากบางทีอย่างเช่นเอ๊ะเรารู้สึกอ่อนเพลียง่ายอาจจะเป็นเพราะนอนน้อยแต่บางทีอาจจะเป็นเพราะว่าน้ำตาลเกินใช่ครับแล้ว2ก็คือว่าด้วยความที่โรคเบาหวานเนี่ยหรือการที่น้ำตาลเกินเนี่ยมันไม่ใช่แค่เป็นโรคอย่างเดียว1มันกระทบร่างกายทั้งหมดถ้าใครไม่อยากแก่เร็วก็ต้องลดน้ำตาลแล้วก็อย่างที่บอกว่าวันนี้คนใกล้ตัวเราเป็น คุณแม่ก็ใกล้เสี่ยง คนรอบข้างก็เป็น คุณพ่อคุณจ๋าก็เป็น
ค่ะ
ฉะนั้นมันเป็นสิ่งที่มันไม่ใช่ดูแลวันนี้ 2-3 วันหาย มันต้องดูแลกันตลอดไป
เมื่อกี้ที่อ้างอิงจากคุณหมอแล้วกันนะคะก็คือถ้าเกิดสังเกตอาการของตัวเองเช่นแบบเหนื่อยง่ายอาจจะมีแบบว่าเหงื่อออกง่ายปัสสาวะบ่อยอะไรพวกนี้นะคะแล้วก็เริ่มมีแบบตาพร่ามัวตรงไหนบ้างใช่ไหมคะ
อืม <laughs>
แต่ถ้าจะให้แบบเอาแบบชัวร์เลยคือเจาะเลือดตรวจก็ตรวจสุขภาพทุกปีอันนี้สามารถช่วยที่จะบอกได้อย่างแบบแม่นยำเลยไม่เกิน100ค่ะไม่เกิน100แล้วก็อีกตัวหนึ่งจ๋าจำไม่ได้แต่ว่าตัวที่แบบตัวหลักๆคือไม่เกิน100
อืม ครับ คือจริงๆต้องบอกว่าที่ทำผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับสมุนไพรโดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับเบาหวานเนี่ยเพราะว่าเราดูแลสุขภาพมาเนี่ยเราก็จะเจอคำถามมากมายบางเช่นอย่างเช่นบางคนจะถามว่าออกกำลังกายช่วยเรื่องอะไรทานนั้นทานนี้ยังไงแต่พอเราเจอไปถึงรากของปัญหาจริงๆอ่ะ เราก็จะเจอว่าเฮ้ยจริงๆคนเป็นเบาหวานหรือ การที่ต้องทานเคมีเยอะ <coughs> ใช่ไหมครับมันก่อให้เกิดโรคอย่างไรบ้าง ก็เลยทั้งรวบรวมข้อมูลทั้งศึกษามีทั้งการปรึกษาทางอาจารย์คุณหมอที่ได้มาในวันนี้ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์สุรัตน์ก็รู้ว่าจริงๆแล้วประเทศไทยของเราเนี่ยเรามีพืชสมุนไพรมากมายเพียงแต่ว่าเราแค่ไม่ได้มีการทดสอบวิจัยและหยิบนำมาใช้ให้ถูกต้องถูกเวลาแล้วก็ถูกการกิน ฉะนั้นเราก็เลยพยายามพัฒนาว่าด้วยความที่ผมเองเนี่ยดูแลสุขภาพกันมาออกกำลังกายกันมาเราก็พยายามรู้สึกว่าเมื่อฉันสร้างมาแล้วฉันก็ไม่อยากเอาพิษเข้า ฉันต้องทำอย่างไรบ้างมันก็เลยศึกษาเกี่ยวกับสมุนไพรแล้วก็ตัวมะระมะดุมที่เราได้ศึกษาก็มีผลการทดสอบที่ว่ามันสามารถช่วยในเรื่องของการลดน้ำตาลได้ต้องบอกว่าคอนเซปต์เราคือเราไม่อยากทานยาเป็นอาหารนะเราอยากทานอาหารให้เป็นยาใช่ครับก็ทำมาประมาณสักปีกว่าได้แล้วก็มีทั้งปรึกษาคุณหมอแล้วก็หาข้อมูลอ้างอิงต่างๆแล้วก็มีการทั้งทดสอบทั้งอาสาสมัครต่างๆด้วยครับใช่แล้วก็ตัวนี้ต้องบอกว่าเราก็ต้องการสร้างมาตรฐานที่สูงขึ้นก็เลยได้นำผลิตภัณฑ์ตัวนี้ไปประกวดรางวัลที่ประเทศโครเอเชียเป็นนวัตกรรมเพื่อสุขภาพและเราก็ได้เหรียญรางวัลกลับมาครับใช่จริงๆต้องบอกว่าการดูแลสุขภาพอะเราคงไม่อยากทานอะไรเยอะใช่ไหมครับถ้าเราเริ่มที่ตัวเองได้ออกกำลังกายดูแลสุขภาพของเราเราทำเลยแต่บางทีถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าเราต้องการอะไรเพิ่มเติมก็สามารถหาได้ในตลาดจริงๆต้องบอกว่ามันไม่ใช่แค่เฉพาะของเราเนอะของผมเองนะมีอีกมากมายอยู่ที่ว่าเราเหมาะกับอะไรเราดูแล้วว่าเราสามารถดูแลตัวเองได้ในแบบไหน
อันดับแรกเลยจ๋าคิดว่าต้องหาข้อมูลก่อนนะคะคือ
อืม
การจะเชื่ออะไรสักอย่างหนึ่งอะทุกวันนี้ข้อมูลมันเยอะมากเลยอะอันนู้นก็ดีอันนี้ก็ดีอะจ๋าว่าอย่างที่เราควรจะให้ความสนใจและใส่ใจก็คือเขามีการวิจัยอย่างดีมาหรือยังมีการการันตีจากหน่วยงานใดบ้างนะคะคือเราจะไปดูจากแบบคลิปบางอย่างแล้วบอกว่าดีแล้วก็ซื้อเลยมันก็ไม่ได้เพราะว่าสิ่งที่เราเอาเข้าไปในร่างกายของเราอะ
อืม
มันสามารถเป็นพิษได้ แล้วมันสามารถทำให้เกิดอันตรายแบบร้ายแรงได้ เพราะฉะนั้นอย่างถ้าคุณอั้มจะทำอ่ะคุณอั้มก็ต้องมีการวิจัยการันตีถูกไหมคะ มีหน่วยงานการันตีมีการตรวจมีอย.หรือเปล่าแบบนี้
ครับ อืม อืม
นะคะ อันนี้คืออย่างแรกเลยที่ควรจะต้องให้ความสำคัญนะคะ แล้วก็หาข้อมูลกันเยอะๆ คือเราจะต้องรู้จักที่จะเอาข้อมูลมาก็ต้องกรองข้อมูลด้วยนะคะ
อืม
อย่าฟังปุ๊บเชื่อเลย แต่ว่าอันนี้เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงที่สุดเลยนะคะ แล้วก็สำหรับตัวจ๋าเองอ่ะก็คือไปเรียนเพิ่มอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือไปหาข้อมูลความรู้ที่มันเป็นชุดความรู้ที่จริงๆอะนะคะ
อืม
แล้วก็ช่วยกันบอกกล่าวคนรอบตัวแล้วก็แฟนๆเราบ้างอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดในหลักของจ๋าในเรื่องของการกินนะคะ ก็จะต้องเอาของที่ดีเข้ากับร่างกายให้เข้าไปใช่ไหม แล้วก็ในเรื่องของการบางคนบอกว่าดูแลตัวเองอ่ะ มันจะต้องดูแลยังไง เอาแค่เรื่องของการคุมน้ำหนักก็ได้อ่ะคุมน้ำหนักเนี่ยก็คือง่ายๆเลยคือเอาเข้าให้น้อยกว่าหรือว่าให้เท่าๆกับเอาออก คือเราเอาเข้าอย่างเดียวไม่เอาออกไม่ได้ไงใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นแน่นอน calorie in calorie out เป็นเรื่องที่สำคัญมาก แล้วก็สิ่งที่วันนี้ต้องให้ความสำคัญก็คือเรื่องของน้ำตาล ถ้าตามการที่เขาแนะนำกันมาในขององค์การอนามัยโลกเนี่ยบอกว่าวันหนึ่งเราไม่ควรกินน้ำตาลเกินประมาณ 24 กรัม
อืม
ซึ่ง 24 กรัมนี่คือแบบอยู่ใน ทุกอย่างที่มันแฝงอยู่ในอาหารมันก็คือเกินได้ง่ายมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า <laughs> คุณไม่อยากที่จะป่วย ไม่อยากที่จะแก่ ก็คือพยายามที่จะลดน้ำตาลส่วนเกินนั้น มันไม่ใช่ว่าแบบตัดเลยในวันเดียว แต่ว่าค่อยๆลดลงไป
อืม
เราจะได้ลดความเสี่ยงในการเป็นโรคได้
ก็ฝากเรื่องเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพนะครับก็ต้องบอกว่าเราในฐานะ คนวงการบันเทิงเนาะใช่ไหมครับ
ค่ะ
เราก็จะเห็นได้ว่าเดี๋ยวนี้ก็จะมีนักแสดงหลากหลายมากมายที่ลุกขึ้นมาออกกำลังกายหาคอร์สที่เหมาะสมกับตัวเองอย่างเช่นช่วงนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับวิ่งซึ่งต้องบอกว่าการวิ่งก็เป็นการออกกำลังกายที่ทุกคนสามารถทำได้และง่ายที่สุดใช่ไหมครับมีแค่ตัวเรารองเท้าคู่หนึ่งกางเกงเสื้อต่างๆใช่ไหมครับซึ่งทุกคนสามารถทำได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของสุขภาพอะมันเป็นทรัพย์สินที่มันสำคัญที่สุดและมันมีค่าที่สุดสำหรับเรา เราควรเอาใจใส่แล้วก็ดูแลสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือระเบียบและวินัยนะครับ